สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่าน ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมชื่ออดิศักดิ์บรรพตนะครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นวิศวกร ดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการอาวุโสหรือ Senior Manager นะครับ อยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ และผมยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในการขึ้นรูปอลูมิเนียมด้วยความดันสูงนะครับ หรือ Aluminium Die Casting Specialist นะครับ เป็นวิทยากรนะครับ เป็นที่ปรึกษานะครับ ในองค์กรต่างๆทั่วๆไปเลยนะครับ
ปัจจุบันรถยนต์พลังงานไฟฟ้าก็ได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในหลายๆประเทศก็ได้มีกฎหมายเพื่อทำการ cut off หรือหยุดการใช้รถยนต์พลังงานน้ำมันไปแล้วในหลายประเทศนะครับ แต่ในประเทศไทยเองนะครับ รถยนต์พลังงานไฟฟ้ายังเจริญเติบโตช้าอยู่ อาจจะเกี่ยวกับหลายปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มีขายในบ้านเรานะครับ ณ ตอนนี้มีรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นไหนกันบ้างนะครับ และรถยนต์ในแต่ละรุ่นสามารถวิ่งได้ไกลกี่กิโลเมตร และรถในแต่ละรุ่นมีรุ่นไหนบ้างนะครับ วิ่งได้ไกลที่สุด และวิ่งได้สั้นที่สุดนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่อง YouTube Channel Die Casting and Engineering Knowledge Sharing ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ความรู้ดีๆ และประสบการณ์ดีๆ ที่ผมจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนได้รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่วิ่งได้ไกลที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีดังนี้นะครับ อันดับ1นะครับ Hyundai Kona Electric SEL เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% นะครับ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 64 กิโลวัตต์ ให้กำลังถึง 204 แรงม้านะครับ สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่จาก 80% ใช้เวลาเพียง 54 นาที โดยผ่านระบบ DC Quick Charge หรือถ้าชาร์จผ่านระบบ AC หรือไฟบ้านนะครับ จะใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมง 35 นาที โดยสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลถึง 482 กิโลเมตร และสามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 167 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวรถมีขนาดยาว 4,180 มิลลิเมตร กว้าง 1,800 มิลลิเมตร และสูง 1,570 มิลลิเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2.259 ล้านบาท ต่อไปเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่วิ่งได้เป็นระดับ 2 นะครับ นั่นก็คือ Jaguar I-Pace ครับ เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% เช่นเดียวกันครับ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 90 กิโลวัตต์ ให้กำลังถึง 400 แรงม้าด้วยกันนะครับสำหรับการชาร์จพลังงานที่ 80% แบตเตอรี่ใช้เวลาเพียง 20-40 นาที โดยผ่านระบบ DC Quick Charge นะครับ หรือถ้าชาร์จในระบบไฟบ้าน AC นะครับ Home Wall Box นะครับ จะใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมง โดยสามารถวิ่งได้ไกลระยะทางถึง 470 กิโลเมตร สามารถวิ่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวรถมีความยาว 4,682 มิลลิเมตร กว้าง 1,895 มิลลิเมตร และสูง 1,565 มิลลิเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5.499 ล้านบาท ต่อไปเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่วิ่งได้ไกลเป็นอันดับ 3 นะครับ นั่นก็คือ Kia Soul EV นะครับ เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% เช่นเดียวกัน แบตเตอรี่ให้ความจุอยู่ที่ 64 กิโลวัตต์ ให้กำลังถึง 204 แรงม้านะครับสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่จาก 80% ใช้เวลาเพียง 75 นาที โดยผ่านระบบ DC Quick Charge หรือถ้าชาร์จผ่านระบบบ้านไฟบ้านนะครับ AC Home Wall Box นะครับ ใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมง 35 นาที โดยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 452 กิโลเมตร และสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 167 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ตัวรถมีความยาว 4,195 มิลลิเมตร และกว้าง 1,800 มิลลิเมตรนะครับ สูง 1,605 มิลลิเมตรนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2.387 ล้านบาทนะครับ ต่อไปเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่วิ่งได้ไกลเป็นระดับ 4 นะครับ นั่นก็คือ Porsche นะครับ Taycan Turbo นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% เช่นเดียวกันนะครับ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 93.4 กิโลวัตต์ ให้กำลังแรงถึง 761 แรงม้านะครับสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ที่ 80% ใช้เวลาเพียง 22.5 นาที โดยผ่านระบบ DC Quick Charge หรือถ้าชาร์จเป็นระบบไฟบ้าน AC Home Wall Box นะครับ จะใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมง โดยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 450 กิโลเมตร และสามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถมีความยาว 4,963 มิลลิเมตร กว้าง 2,900 มิลลิเมตร และสูง 1,966 มิลลิเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 9.9 ล้านบาท ต่อไปเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่วิ่งได้ไกลเป็นอันดับ 5 นะครับ นั่นก็คือ Audi e-tron นะครับ เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% นะครับ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 95 กิโลวัตต์ ให้กำลังแรงถึง 407 แรงม้านะครับสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่จาก 80% ใช้เวลาเพียง 30 นาที โดยผ่านระบบ DC Quick Charge หรือถ้าชาร์จผ่านระบบไฟบ้าน AC Home Wall Box นะครับ จะใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมงนะครับ โดยสามารถวิ่งได้ระยะไกลถึง 410 กิโลเมตร และสามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวรถมีความยาว 4,901 มิลลิเมตร และกว้าง 1,935 มิลลิเมตร สูง 1,629 มิลลิเมตร และราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5.099 ล้านบาทนะครับ ต่อไปเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่วิ่งได้ไกลเป็นอันดับ 6 นะครับ นั่นก็คือ MG ZS EV นะครับ เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% เช่นเดียวกัน แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 44.5 กิโลวัตต์ ให้กำลังถึง 150 แรงม้านะครับ สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่จาก 80% ใช้เวลาเพียง 30 นาที โดยผ่านระบบ DC Quick Charge หรือถ้าชาร์จผ่านระบบไฟบ้าน AC Home Wall Box นะครับ จะใช้เวลาประมาณ 6.5 ชั่วโมงนะครับ โดยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 337 กิโลเมตร และทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถมีความยาวกว้างสูงอยู่ที่ 4,314 คูณ 1,809 คูณ 1,624 มิลลิเมตรนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.199 ล้านบาท ต่อไปเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าวิ่งได้ไกลเป็นอันดับ 7 นะครับ นั่นก็คือ Nissan Leaf นะครับ เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% เช่นเดียวกันนะครับ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 40 กิโลวัตต์ ให้กำลังแรงถึง 150 แรงม้านะครับ สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่จาก 80% ใช้เวลาเพียง 6 ชั่วโมง โดยการชาร์จผ่านระบบ Double Speed 6.6 กิโลวัตต์ On Board Charger นะครับ หรือถ้าชาร์จปกติ 3.6 กิโลวัตต์ On Board Charger จะใช้เวลาประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ โดยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 270 กิโลเมตร และสามารถวิ่งได้ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 144 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวรถมีความยาว 4,480 มิลลิเมตร กว้าง 1,790 มิลลิเมตร และสูง 1,540 มิลลิเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.49 ล้านบาท ต่อไปเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่วิ่งได้ไกลเป็นอันดับ 8 นะครับ นั่นก็คือ Hyundai Ioniq Electric นะครับ เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% นะครับ แบตเตอรี่ให้ความจุอยู่ที่ 28 กิโลวัตต์ ให้กำลังแรงถึง 120 แรงม้านะครับ สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ที่ 80% ใช้เวลาเพียง 23 นาที โดยผ่านระบบ DC Quick Charge นะครับ หรือถ้าชาร์จผ่านระบบไฟบ้าน AC Home Wall Box นะครับ จะใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง 25 นาทีนะครับ โดยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 204 กิโลเมตร และสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 165 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ตัวรถมีความยาว 4,470 มิลลิเมตร กว้าง 1,820 มิลลิเมตร และสูง 1,450 มิลลิเมตรนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.749 ล้านบาทนะครับ นี่ก็เป็นบทสรุปของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มีในประเทศไทยนะครับ ว่าคันไหนวิ่งได้ไกลที่สุดนะครับ ครับ อันดับ 1 ก็จะเป็น Hyundai Kona นะครับ Electric SEL นะครับ อันดับ 2 ก็จะเป็น Jaguar นะครับ อันดับ 3 เป็น Kia Soul EV นะครับ อันดับ 4 ก็จะเป็น Porsche นะครับ อันดับ 5 ก็จะเป็น Audi นะครับ อันดับ 6 ก็เป็น MG อันดับ 7 ก็จะเป็น Nissan Leaf และอันดับสุดท้ายก็จะเป็น Hyundai Ioniq Electric ครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมจะนำข้อมูลอะไรดีๆ มาให้เพื่อนๆ พี่ๆ รับชมรับฟังกันอีก ก็ฝากกันติดตามกดติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ